没有，我去没有。我有有有有都说了。
这个不念这个，你记啊，你做讲你记了，对不对？
这个。
这个不念这个，你记啊，你做讲你记了，对不对？
这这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 大的。
ลุก ครับ ไปแล้ว จ้าอะไรวะ ก็ก็ก็เหมือนเดิมนี่แหละ ถอยเหมือนกันครับโอเคนะ ถอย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  จ้า นี่แหละมันอันนี้จะวัน
อาชีพสู้ อาชีพไม่สู้ก็ลูกน้องสู้อยู่ครับ
อย่ามองไอ้ประกาศประกาศมั่วเว้ย
ดูประกาศไม่ได้ประกาศถอนหน่อยเว้ยมือ ประกาศ ประกาศถอนหน่อยพี่ มั่วของมือเสียแดง
ไปเลยพ่อบอก
ประกาศมั่วของมือเสียแดงแล้วประกาศเนี่ย ไปไปไป